ในรายการ The Exit ทางออกหัวใจหนีไฟกิเลสค่ะ วันนี้นะคะหมอกิจก็มีแขกพิเศษนะคะ ซึ่งห่างหายกันไปนานนะคะ ด้วยภารกิจอันมากมาย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกครั้งนะคะ ก็คือคุณหมอจื้อนะคะ คุณหมอณัฐพงศ์กนกวิรุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่จื้อวันนี้
ครับ
เรามี นิมนต์พระอาจารย์มาซึ่งพี่จื้อก็เป็นลูกศิษย์โดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่จื้อช่วยแนะนำท่านผู้ชมหน่อยสิคะว่าพระอาจารย์ของเราเป็นใคร
ครับพระอาจารย์ชื่อว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสตถิพโลนะครับแห่งวัดนาป่าพง อยู่ที่ลำลูกกาคลอง10จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ท่านก็สละเวลามีค่ามานะครับ
ใช่มา เมตตารายการของเรานะคะ
ครับ
ก็พระอาจารย์ก็มีชื่อเสียงนะคะในปัจจุบันนี้ที่เราได้ยินบ่อยๆเรื่องธรรมะจากพระโอษฐ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ได้ ใช่ครับ
พี่ก็ได้ยินบ่อยๆ
ครับได้มีโอกาสศึกษามาพอสมควรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเรามาคุยกับพระอาจารย์กันไหม
ครับ
ค่ะ
ดี
อาจารย์นมัสการค่ะ
อ่าฮะเจริญพร
การครับ
อ่าฮะ
พระอาจารย์ครับถ้าเราอยากจะศึกษาธรรมะเนี่ยควรจะศึกษา ในของใครแล้วก็อย่างไรนะครับ
อ๋อถ้าเป็น พุทธศาสนาก็ต้องศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสไว้เอง
ครับ
นะและธรรมะที่ ต้องศึกษาอันดับแรก นะ ของชีวิตที่เกิดมาก็คือเรื่องอริยสัจสี่ พระองค์ได้ตรัสไว้เองทั้งสิ้น พระตถาคตได้ตรัสว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะคือคำสอนเหล่านั้นเนี่ยมากล่าวอยู่เนี่ยเธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน
ครับ
และพระองค์ก็ตรัสกลับกันว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน นั่นจริงๆเนี่ยพระตถาคตก็ตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าให้มาศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นซึ่ง ในครั้งพุทธกาลก็มีพระอรหันต์เป็นร้อยเป็นพัน
ครับ
ไม่มีองค์ไหนประท้วงเลยนะว่าผมก็พระอรหันต์ผมก็เลิศทางปัญญานะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทุกองค์ก็ยอมหมดเพราะว่ารู้ว่าพระตถาคตนั้นเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องแต่พระอรหันต์นั้นไม่ได้รู้ทุกเรื่อง พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าบอกว่าอะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ผู้ปัญญาวิมุตติ พระเจ้าบอกตถาคตเนี่ยเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูเป็นผู้รู้แจ้งในมรรคเป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาภายหลังเท่านั้น
ครับ
นะ ไม่ได้สอนดีสอนเลิศอย่างพระตถาคตถึงแม้เธอจะเป็นภิกษุที่เป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญาก็ตาม เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า <coughs> เรา มีแผนที่เส้นหนึ่งเนี่ยเราได้แผนที่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยคือผู้ที่เดินดีเดินเก่ง ถึงที่หมาย แค่นี้นะถึงที่หมายแล้วอย่ามาแก้คำพระพุทธเจ้านะ มีหน้าที่แค่นี้เดินตามให้ดีปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบแค่นั้นตรงควรชอบตามที่พระศาสดาบัญญัติอย่าแต่งอย่าเติมพุทธเจ้าจึงตรัสในอปริหานิยธรรม ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม ว่าภิกษุทั้งหลายเธออย่าบัญญัติเพิ่มหรืออย่าตัดทอนในสิ่งที่พระตถาคตบัญญัติเอาไว้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็ชัดเจนว่าพระศาสดาของเราเนี่ย บอกให้ศึกษาคำของพระองค์ และบอกว่าถ้าเธอไม่ศึกษาคำของพระองค์เนี่ยศาสนาจะเสื่อมไปเรื่อยๆพระสัทธรรมจะสูญหายไปจากโลกเพราะคนจะมัวไปสนใจคำของคนอื่น ก็เลยมองว่าคำพระเจ้าเนี่ยสูงเกินไกลเกินยากศึกษาไม่ได้นี่แหละมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆและมันจะเสื่อมเริ่มจากภิกษุก่อน โดยที่พระเจ้าบอกตัวภิกษุเนี่ยจะไม่สนใจเมื่อภิกษุไม่สนใจญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทก็จะไม่ได้ยินได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าโดยตรงอาจจะได้ยินแค่คำสองคำอนิจจังทุกขังอนัตตาอานาปานสติอสุภะอาหาเรปฏิกูลสัญญาแต่ไม่รู้ว่าลงรายละเอียดอย่างไร พอลงรายละเอียดก็ต่างพูดกันไปมันก็เลยมีการผิดเพี้ยนมีการเติมมีการตัดถ้อยคำของพระตถาคตออกไปไม่ก๊อปปี้มาทั้งหมดใช่ไหม ในครั้งพุทธกาลเขาก๊อปปี้มาทั้งหมดแล้วก็ถ่ายทอดออกไป นั้นอย่างพระสารีบุตรมาถามพระอัสสชินะว่าขอธรรมะสั้นๆหน่อยพระอัสสชิก็บอกว่าพระตถาคตตรัสอย่างนี้ พระอุทายีไปถามพระอานนท์เอ๊สันทิฏฐิกนิพพานหมายถึงอะไรพระอานนท์ก็บอกอ๋อพระศาสดาตรัสอย่างนี้แล้วก็ก๊อปปี้มาหมดเลยก๊อปปี้คำพระเจ้าไป คนที่ตอบเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ว่าคำถามเนี่ยพระศาสดาเคยพูดอะไรไว้แล้วก็ก๊อปปี้คำนั้นให้ไปเพราะนั้นเท่ากับว่าเขาเนี่ยได้ฟังจากพระศาสดาโดยตรง นะ เพราะนั้นอันนี้ จึงเป็นเรื่องที่พระเจ้าเนี่ยเน้นย้ำมากและบอกเลยว่าเป็นความเจริญหรือเสื่อมพระศาสนาข้อแรกเลย
อ๋ออย่างนั้นเหตุแห่งความเจริญกับเหตุเสื่อมมีอะไรบ้างครับ
ใช่ เหตุแห่งความเจริญและเหตุเสื่อมเนี่ยพระเจ้าบอกเลยว่าถ้าเธอจดจำบทพยัญชนะกันมาผิดความหมายผิดอธิบายผิดจบเลย เสื่อมอันดับหนึ่งนะ เธอต้องจดจำบทพยัญชนะกันมาถูกความหมายถูกและอธิบายถูกนะข้อ2เนี่ยตัวภิกษุเนี่ยผู้นำเนี่ยต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น ข้อที่3ภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอน อย่าไปเก็บเอาไว้ตัวเองเนี่ยศึกษามาแล้วนะพระองค์บอกต้องเป็นผู้สุมควันคือถ่ายทอดบอกสอนสิ่งที่ตนเองเนี่ย ได้เรียนได้รู้มาได้ฝึกหัดประพฤติปฏิบัติมาออกไปเพื่อไม่ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป นี่แหละศาสนาจะเจริญด้วยการถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่น ไม่ได้เจริญด้วยวัตถุด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งบางทีส่วนใหญ่เราคิดกันเองแต่เราไม่เคยใช่ใช่
ครับเหมือนไปสร้างวัดใหญ่โตแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่นะเพราะเชตวันก็ใหญ่โตวัดวารามแต่ก่อนตอนนี้เหลือแต่ซากหมดแล้ว
ครับ
แต่ศาสนาอยู่ด้วยมนุษย์เห็นไหม
อยู่ด้วยคน
อยู่ด้วยคนที่ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นทำให้เรายังมีข้อปฏิบัติกันอยู่
ครับ
มีการ รักษาศีลนั่งสมาธิจัดคอร์สปฏิบัติธรรมกันนี่เพราะอะไร
ครับ ปฏิบัติธรรมครับ
เพราะข้อมูลเหล่านี้แหละ และข้อมูลเหล่านี้แหละ
ครับ
ที่พระอรหันต์ทั้งหลายในครั้งพุทธกาลที่นำโดยพระมหากัสสปะ
ครับ
500 รูป
ครับ
ช่วยกันทรงจำที่เรียกว่าสังคายนา
อ๋อ
คือสวดขึ้นมาในคำของผู้เจ้า
ครับ
ช่วยกันจำซิเอ๊ะพระมหากัสสปะจำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างอุบาลีจำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้าง เพราะข้อมูล ที่ไม่มีข้อผิดพลาด ที่เป็นของสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง หมดไปแล้วเพราะว่าผู้เจ้าปรินิพพานแล้วไม่มีใครมาตอบคำถามแล้วทีนี้ข้อมูลมันกระจายอยู่ในพระอริยบุคคลทุกๆคนใช่ไหม เพราะนั้นพระมหากัสสปะจึงขอรวมพระอรหันต์ให้มากที่สุดนะแล้วก็ขอให้พูดขึ้นมาแล้วทุกคนจะช่วยกันทรงจำและสืบทอดต่อไป
แล้วทั้งหมดนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเหรอคะพระอาจารย์
อย่างนี้ ข้อมูลที่เป็นพุทธวจนะนี้เนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาทรงจำพุทธวจนะ
ค่ะ
นะ นั้นสิ่งที่พระ อริยสาวกทั้งหลายทรงจำแต่ก่อนคือพุทธวจนะ ธรรมะที่ออกจากปากพระตถาคตโดยตรง แต่พอผ่านมา 300-400 ปีมีการบันทึกลงอักษรนะจากมุขปาฐะการถ่ายทอดทางปากจึงมีการลงอักษรจึงมีการเพิ่มเติมเข้าไป คนนี้มีความเห็นเพิ่มเข้าไป คนนี้มีความเห็นเพิ่มเข้าไปก็เลยหนาเป็นพระไตรปิฎกปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้น จริงๆเนี่ย พระไตรปิฎกเนี่ยก็คือบรรจุข้อมูลด้านพุทธวจนะที่ถูกต้องทั้งหมดอยู่ในนั้นซึ่งมีการถ่ายทอดกันมานะในผ่านทางผู้นำประเทศที่มีสัมมาทิฏฐิ อย่างเช่นบาลีสยามรัฐของเราเนี่ย ก็ได้รวบรวมจากรัชกาลที่5นะท่านเห็นความสำคัญของคำพระศาสดา และมีเทคโนโลยีการพิมพ์เข้ามาครั้งแรกในประเทศไทยก็เลยจัดพิมพ์เป็นบาลีสยามรัฐ ครั้งแรกกระจายไป260กว่าแห่งทั่วโลกก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเขาทรงจำเฉพาะพุทธวจนะ ใช่ไหมพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยหรือพระอริยบุคคลทั้งหลายเนี่ยนะมีศรัทธาในพระตถาคตทรงจำคำพระตถาคตเพราะฉะนั้นการสังคายนาก็คือการสวดขึ้นมาในคำพระตถาคตล้วนๆนะเป็นพุทธวจนะ
ครับ
เพราะนั้นจากการทรงจำพอผ่านมา300ปีที่ถ่ายทอดกันทางมุขปาฐะคือทางปากนะก็เริ่มมีการลงอักษรใช่ไหมอย่างยุคพระเจ้าอโศกมหาราชเริ่มมีการลงสลักในเสาหินนะ
ครับ
ที่เรายังมีหลักฐานอยู่
ครับ
นั้นเราก็มีการเพิ่มเติมความเห็นเข้าไป เพิ่มเติมความเห็นเข้าไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ในพระไตรปิฎกจน
ค่ะ
หนาขึ้นเรื่อยๆเต็มตู้ปัจจุบัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นพุทธวจนะเนี่ยมีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะซึ่งรัชกาลที่5เนี่ยได้รวบรวมมาจากใบลานที่รัชกาลที่1เก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรัชกาลที่1ก็เอามาจากยุคหิริบุญชัยทวาราวดีซึ่งถ่ายทอดมาจากพระเจ้าโศกมหาราช
ครับ
ที่ส่งสมณทูตไป9สายกระจายไปทั่วโลกซึ่งพระเจ้าโศกก็ยุคประมาณ235ปีหลังพระเจ้าปรินิพพานก็คือเอามาจากที่พระมหากัสสปะช่วยกันสังคายนากับพระอรหันต์500รูปใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นรัชกาลที่5ก็จัดพิมพ์เป็นบาลีสยามรัฐนะกระจายไป260กว่าแห่งทั่วโลก
ครับ
และเราก็ใช้เป็นหลักฐานในการ ศึกษาด้านพุทธศาสนาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ครับ
นะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือและก็เก่าแก่ที่สุดใช่ไหมครับ
เก่าแก่ที่สุด ใช่อันนี้คือหลักฐานทางโลกถ้าเป็นหลักฐานทางธรรมเนี่ย
ครับ
พระเจ้าวางหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบไว้ว่า ธรรมะของพระองค์เนี่ยคือเป็นปัจจตังสามารถใช้ตัวเองไม่ต้องใช้อุปกรณ์ภายนอกในการตรวจสอบรู้ได้เฉพาะตน
ครับ
เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาใช่ไหม
ครับ
และวางหลักของมหาประเทศ4ไว้
ครับ
ว่าถ้าพระรูปหนึ่งอ้างว่าเนี่ยจำมาจากพระพุทธเจ้าหรือว่า จำมาจากคณะพระเถระอาวาสนั้นอาวาสนี้หรือพระเถระผู้พหูสูตรอาวาสนั้นอาวาสนี้หรือพระเถระผู้หูสูตรรูปใดรูปหนึ่งอาวาสนั้นอาวาสนี้พระเจ้าบอกว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านเอาไปตรวจสอบในพุทธวจนะซะก่อน เอาไปตรวจสอบในธรรมและวินัยถ้าเข้ากันได้คำนั้นชื่อว่าทรงจำมาถูกถ้าเข้ากันไม่ได้คำนั้นชื่อว่าทรงจำมาผิดนะแล้วอย่างสายปฏิจจสมุปบาทเนี่ยธรรมะชั้นลึกเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะจำมาเป็นพันๆปีอาจจะคลาดเคลื่อน ก็ เป็นสิ่งที่ประเมินได้แต่ผู้เจ้าบอกวิธีแก้ไปหมดแล้วนะผู้เจ้า สุดยอดมากนะนั้นวิธีแก้ของผู้เจ้าผู้เจ้าบอกว่า <coughs> เช่นว่าเราต้องเข้าไปตรวจสอบเลยธรรมะนี้เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดกาลเป็นอากาลิโก
ครับ
เช่น ทำไมคุณหมอเนี่ยซื้อเน็กไทอันนี้มาเน็กไทมีในห้างมีต้องหลายร้อยเส้นใช่ไหม
ครับ
ทำไมคุณหมอเกิดความอยากที่จะซื้อเน็กไทตรงนี้
อืม
นะเราถามตัวเราได้ไหมว่า เพราะเหตุอะไรมีอาการในใจอะไรมีความอยากจึงมีขึ้นมาใช่ไหม
เพราะเราพอใจ
เพราะเราพอใจใช่
พอใจในสิ่งนี้
ใช่
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมหมอกิจทำไมอยากซื้อเสื้อตัวนี้มาใส่
ครับ
แสดงว่าพอใจใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
เราไม่ซื้อเสื้อที่เราไม่พอใจมาใส่แน่นอน
ใช่ค่ะ
หรือเราไม่ซื้ออาหารที่เราเกลียดเราไม่ชอบมากินใช่ไหม
ค่ะ
ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาพุทธเจ้าจึงบัญญัติเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาใช่ไหมถ้าเราพอใจแล้วเราจะเกิดความอยาก
ครับ
และถ้าถามย้อนกลับไปก่อนเกิดความพอใจอะไรเกิด ใช่ไหม ก็แสดงว่าใช่ต้องมีตาใช่ไหมถ้าไม่มีตาไปเห็นเน็กไทไม่มีเน็กไทมาให้ตาเห็นความพอใจอันเกิดจากตาเห็นรูปจะเกิดขึ้นได้ไหมนะเพราะนั้นทุกอายตนะเลยเราซื้อซีดีมาฟังก็เหมือนกันใช่ไหม ต้องมีหูเสียงมากระทบกัน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พุทธเจ้าจึงบัญญัติผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปทานยึดละนี่เน็กไทของเราไม่ใช่ของห้างใช่ไหม อย่างเงี้ยมันมีตัวเราของเราขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อเราตรวจสอบตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ธรรมะนี่แหละที่เรียกว่าอากาลิโก 2,000 กว่าปีที่พระเจ้าบัญญัติเนี่ย อาการจิตมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ 2,000 กว่าปีผ่านมาอาการจิตมนุษย์ก็ยังเป็นอย่างนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เทคโนโลยีจะเจริญก้าวหน้าไปขนาดไหนก็ตาม
ครับ
นี่แหละแล้วตรวจสอบได้ด้วยตัวคุณหมอเองไหมได้
ตัวเองใช่ครับ
ให้ผู้ชมไปเดินห้างวันนี้ก็ได้ไปตรวจสอบสายปฏิจจสมุปบาทกัน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราก็จะเห็นอาการจิตเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ
ทีนี้อยู่ที่ว่าเรามีสติทันไหม
ครับ
ถ้ามีสติทันเราก็จะตัดทัน ใช่ไหมอันนี้แหละเราถึงต้องมาฝึกสติกัน
ครับ
เพื่อตัดสายปฏิจจสมุปบาทเพื่อให้เข้าใจระบบของธรรมะนะจึงต้องมาดูจิตมาดูกายมาดูอารมณ์มาฝึกศีลสมาธิปัญญากัน
ครับ
นะเพราะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องอริยสัจสี่เลยก็จะไป คำถามที่คุณหมอถามว่าเราต้องรู้เรื่องอะไรก่อนคืออริยสัจสี่นะ
ค่ะทีนี้ ประเด็นสำคัญคือว่าอย่างถ้าเกิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะไปนั่งศึกษาพระไตรปิฎกแต่ว่าถ้ามีครูบาอาจารย์เนี่ยสอนเขาทำสมาธิแล้วก็ให้ดูจากสภาวะที่เราไม่สามารถไปนิยามได้ว่าอันนี้เรียกว่าเวทนาอันนี้ค่ะถ้าไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้ไปนิยามมันอย่างนั้นนะคะ
อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
เขาสามารถก้าวหน้าต่อไปได้ไหมคะพระอาจารย์
มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราไปฟังนั้นเนี่ย
ครับ
ฟังแล้วเรา จับประเด็นหยิบประเด็นตรงกับพุทธวจนะไหม ถ้าตรงตรงนั้นก็ได้ถ้าไม่ตรงเป็นส่วนที่ท่านแต่งเติมขึ้นใหม่หรือส่วนที่ขัดกับพระพุทธเจ้า มันก็จะ เกิดเหตุให้เนิ่นช้า หรือไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อได้ เพราะว่าโยมไม่สามารถทำคำพูดให้เหมือนกับพระพุทธเจ้าได้ใช่ไหม โยมจิบน้ำในแก้วนี้คนละอึกคนละอึกคนละอึก
ครับ
โยมได้รับสัมผัส รสชาติของน้ำเหมือนกันสาวกก็เข้าฌาน 1 2 3 4ได้พระเจ้าก็เข้าได้แต่ทำไมพูดไม่เหมือนกัน โยมบรรยายรสชาติของน้ำมาสองคนก็บรรยายไม่เหมือนกันละใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นใครบรรยายอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ
มันจะมีรูรั่วช่องโหว่ข้อผิดพลาดนี่แหละเพราะฉะนั้นอาตมากำลังสะกิดโยมว่าโยมใช้แผนที่ผิดนะโยมจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมอันนี้แผนที่มันไปยะลานะ
ครับ
โยมก็ไม่ยอมอ่ะโยมบอกว่าอันเนี้ยช่วยอธิบายเส้นทางตรงนี้หน่อยบอกไม่ใช่โยมตรงนี้มัน ไปยะลามันไม่ใช่เชียงใหม่
ค่ะ
ช่วยเปลี่ยนแผนที่หน่อยได้ไหมอาตมากำลังเอาแผนที่ใหม่ให้โยมคือพุทธวจนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
มันต้องมาเบสิกก่อนตรงนี้คือพื้นฐานเราต้องรู้ถูกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพระตถาคตบอกว่าขอบทเดียว เธอรู้ธรรมะของตถาคตเพียงบทเดียว
ครับ
แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน
หมดเวลา
แหม น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อในตอนที่2นะคะ
ครับ